สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่เจ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเมื่อนี้นะคะแม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางพ่อศักดิ์เนาะค่ะงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแนวทางของพ่อศักดิ์พ่อศักดิ์ให้ สามหก หกสามเนาะค่ะคุณผู้ชมกับเขาเนาะค่ะงวดนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อเนาะค่ะว่าพ่อศักดิ์
เดี๋ยวนี้ไหวเดียว
จะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ
หนึ่งสี่นะ
เอาที่ได้เด้อ
เอาถามไปน้ำหาหนึ่งสี่หลายอยู่เด้บ่มีนี่
มาชมนำกันค่ะ
เอาพอ
พ่อซักเอาหยัง
สามหา
เอา
สามหาบ่พ่อใส่พ่อ
โอ้
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะ
เฮ้ยมันเป็นห้าสามที่พ่อซัก
นี่
เอากับใบคู่
แต่สร้างหา
เอาไปเดียวมาพ่อบ่ไปคู่มันบ่
บ่ได้คู่อ๋อ
มักมักชุดไหนมักชุดบ่คู่นี่
เอามาเบิ่งลอตเตอรี่นำกันก่อนค่ะคุณผู้ชม
สามหาก็ยังพ่อเอาเนื้อเนาะมันจังได้รุ่นสองใบ
เอาสี่หนึ่งอันของผู้ใดซะนี่ มันมันเป็นเลขล่าง
ปูเพิ่นดึงไว้
เป็นเลขล่างสามหา
อืม สามตัวเดียว
เอาให้แม่ค้าเพิ่นกัน
ว่างั้นศูนย์ตัวเดียว
หนึ่งสี่โอ้พอดีพี่น้อง <laughs> เหลือได้อีกใบหนึ่งอยู่นี่ หกหนึ่งสี่เกือบเจ็ดหนึ่งสี่เอา
มัน สลากการกุศลอีก
นะครับ การกุศลนี่ได้เท่าไหร่มันหักหลายกว่าเนาะ
อันนี้ก็สลากกินแบ่งเด้พ่อ อันนี้การกุศล
เออการกุศลอีกกัน
ค่ะ
เอาเปลี่ยนเอาเป็นแบบชุดก็ได้ตัวพ่อ
เอาว่ามันกบไชโย
เอาไหมค่ะสามใบ
บ่แม่น
การกุศลอีก การกุศล
ค่ะ
มีเงินทอนเนาะบาทเลยนะเนาะ
ได้ยินแต่คนเว้ามันเขาหัก เขาหัก
อืม
เอามันได้หกล้าน
สามหา
หกล้าน
เออได้หกล้านแม่นได้หกล้าน
ว่าเออแม่นหกล้านเอาหกล้านบ่เป็นชุดนี่ มัน
เอาพ่อ
ตัวเดียวมันบ่มีดอกชุดนี่
ชุดบนเนี่ยไอ้นี่พ่อเขียนให้ผมได้กลับอยู่ที่พ่อเนี่ย สามหกด้วยเนี่ย
บอกกลับบอกกลับ
อืม
บอกกลับ
พ่อครับ
บอกบอกกลับใช่ละ นี่บอกกลับแต่ว่า
นี่ อันนี้ชุดบน
เอาใส่มันคือบ่มี
นี่แล้วอันนี้พ่อไม่ได้เขียนกลับตาไอ้สามหกด้วยเนี่ย
เอา อืมอุ้ย
ตัวอื่นกลับหมด
เออ
บาดนี้อยู่หุ่นก็บ่มี
อยู่ผุนมีแต่หกสองกลับเนี่ย
เอามันคือ
พันกลับหกสี่กลับอยู่ด้วยเนี่ย
เอา บ่แต่ตัวนี้มันก็เอาตัวแรกแหม่
นี่แล้ว หกสามเห็นว่าบนเห็นว่าหลักสิบหลัก
นั่นเด้เออ บาดบ่คือกันบ่กับของพ่อเพชร
หกสามแล้วเนาะ <laughs> อ่า
ทางเทคนิคเออเออผิดพลาด
แต่ว่าแต่ว่าหลักพ่อเพิ่นก็จับให้อยู่ครับ
บ่เขียนผิดพลาดเลยนี่
หลัก อ่าพ่อเพิ่นเขียนให้ หลักสิบหกเจ็ดแปดหลักหน่วยสองสามสี่ก็หกสามแล้วนี่
อ้าว นี่มันมันบ่ได้กลับมันก็เข้าแล้วนั่นน่ะเลขนั่นเออ
แมนครับ อืม
หกสองหกสามหกสี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดแปดกับสี่นี่บ่
อืม อ่า
บ่บ่นั่นแล้วบ่มาแล้วว่างั้น
โอ้ สามหานี่มันใจล่างบอกว่าคือหยิบสามหา
สามตัวเดียว
สามตัวเดียว
คือว่างั้นศูนย์ตัวเดียว
อืม อ่า
หลักสิบ
เอาท่านผู้ชมเอามาพ่อให้พ่อเขียนให้บัดนี้ชุดชุดบนก้อนก็ได้พ่อ
มามาบ่มีเลยหกสาม
<laughs> เราหลักอยู่มันประจำมันเขียนสามหกให้
เขียนจังใดบุญ เออเขียนผิดตัวนี้
<laughs> นี่เอางวดดิเอาเอาจังๆอ่า
จัง
มีบมากคือเก่ามื้อนี้
ก็
มากคือเก่า
นอนมานอนมาพอเอาละต้องนอน
มื้อนี้คือรอแท้พ่อมื้อนี้
เนาะ
น่าเสียไรเนี่ย
ใส่เสื้อลายไหม
เข้าอีกแล้วงวดเนี่ย
เข้านั่นแล้ว
ถ้ามันขาดเสื้อไหมเด้อพ่อเด้อเสื้อลายตัวนี้
อืม
คือขนาดเลย
โอ้
<laughs>
ตัว
เขียนงวดไหมเลยพ่อไม่ต้องเอางวดเก่า
แม่นบ่โอ้ย
งวดเก่ามีเห็นแล้วเนี่ย
โอ้ยอย่าบังคับ
ใช่ไหมครับ
ตัวอย่าง
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
เออ เดี๋ยว อืมอันนี้ของงวดเก่า
โม
อืม
อ่า
แมน
อันนี้ไหม
งวดนี้
เอาคือคือกันเนี่ยหกเจ็ดแปดสองสามสี่
งวดนี้งวดนี้
อืมอืมเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
สิบล่าง
อืมให้บนล่างได้ติพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวล่างล่างล่างตัวนี้
อืมสิบล่าง
มันคือกัน
สิบล่าง
มันคือกัน
เอาชนกันตัวเนี่ย
ซ่อนกันซ่อนตัวซ่อนตัว่ใดซ่อนตัวใดซ่อนตัวใด
อาชนกันสุดโต ชนทั้งสามทั้งเก้าชนสามตัวเดียว
เออก็วางสันนี่ไหม
อืมสามตัวเดียว
สามตัวเดียว
ครับ
โอ้ นี่บ่ที่มาของสามห้า
ที่มาของสามหาโอ
อ่าวิ่งสามล่าง้สามหลักสิบ
ค่ะ
เห็นแล้วได้อพี่น้องว่าพอซักเอา
หลักสิบพร้อม
ครับ
วิ่งสามหลักสิบล่าง
ครับ
ประกบอยู่บ่นี่
ครบเลยพ่อ
ว่ามันสิเด่นไปโลด
<laughs>
หกสองหกสามหกสี่
ครับ
บาดนี้มันสิบ่เป็นคือเก่าเด้แต่ว่าคือเก่าอยู่คงบ่เป็นคือเก่า
ครับเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสองแปดสามแปดสี่เอาคัดตัวเด่นไหมนะพ่อ
บัดนี้บัดนี้บัดนี้มันสิเป็นจังซี่บาดนี้
ครับ
เด่นไปเลยเด่นบนตัวเด่นบนคือสองหก
สองหก
สองเจ็ด
ครับ
สองหกสองเจ็ดตัวนี้ค่อยๆตัวนี้ค่อยๆตัวนี้
คือค่อยแรงแท้เนาะ
ค่อยตัวนี้ค่อยๆ
อ๋อ <laughs>
ตัวกลับมันค่อยๆฮะ
เอาค่อยๆจะไปเขียนหน่อยได้อพ่อ เขียนหน่อย เอฟ ซี มันก็มองมาเห็น
มันค่อยเนาะ
มันค่อย
<laughs> มันคอยบาท
อ่า
บาทนี่นี่บ่ล่ะสามหกสามเจ็ด
เอาคือให้เป็นตัวกลับ
อ้าว
บาทนี่มันมันเป็นจังซี่ไหม
ครับ
มันเป็นจังซี่
อืมตัด
นี่หมู่นี้มันหมู่นี้บ่มีดอกตัวนี้บ่มี
ครับ
ตัวนี้มันจะกลับมาเป็นหน่วยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดู
อ๋อจะกลับมาเป็นหน่วย
ให้ดูงวดที่แล้ว งวดที่แล้วหลักสิบหลักสิบหลักสิบตัวนี้
ครับ
มันมี มันมีเจ็ดหลักสิบเด้นี่
ครับ
มันมีหกกับเจ็ดหลักหน่วยสองบ่มีสี่บ่มีมีสามตัวเดียว
ครับ ครับ
เฮ็ดเฮ็ดได้สามสองตัวว่างั้น
อืม
อืม
ที่นี่ที่นี่บาดิดหกกับเจ็ดบ่มีหลักสิบ
ครับ
ตัวนี้สิกลายเป็นหน่วยทันที
ครับ
อันตัวหกตัวหกตัวเจ็ดสิเป็นหน่วย
เอาสีแดงเน้นพ่อ
ตัวหกตัวเจ็ดจะเป็นหน่วย
ครับ
มาดิดหลักนี่อยู่ทั้งสิบทั้งหน่วย
อืม
สอง
ครับสองหกหกสอง
แม่นบาทนี่สามนี่กับสามนี่ก็เขาไว้อยู่ดอกเขาไว้อยู่
สามหกสามเจ็ด
เออ
สามหกจะมาอีกอยู่บ่พ่อ
บ่มันมันมันมีอยู่นี่
อืม
อืม
มันมีอยู่นี่
ตามสูตร
แต่ว่ามันมันบ่แห้งดอกนี่ก็เลยกากบาทไว้บ่แห้ง
อืม โอ้ยมันผมตัดเลยแล้วพ่อสามหกออกแล้ว
อืม
ออกกระสร้างมันมีอยู่นี่บ่ประมาทเพราะว่าหลักหลักหลักหน่วยที่แล้วแล้วหลักสิบ
อืม อืม ครับ อืม
ศูนย์สอง
อืม
อันเดียวกันนี่
ครับ
ศูนย์สองสามแต่ว่าตัวนี่มันเป็นหลักสิบล้วนๆ
ครับ
เจ็ด
อืมโอ้ยเต็มแล้วพ่ออันเนี้ยมุนอุ้ยปุ้ย
สิบ สิบบนบาดนีหน่วยมันว่าหันสามห้าเก้า
อ่า ครับ
หลักหน่วยมันสิเป็น
อืม
เพราะว่าหลักหลักสิบนี่งวดที่แล้วนะ
อืม
มีหกกับเจ็ด
อ่า
หลักหน่วยสองบ่มีสี่บ่มีมีสามตัวเดียว
โอ้ ย อืมเอ้ยงวดที่แล้ว
อื้อ
เอางวดนี้ละพ่อว่าต้องงวดที่แล้ว
เอองวดนี้งวดนี้
เอาเน้นเด่นสองหกสองเจ็ด
บ่ เออหลักหลักสิบหลักสิบตัวเก่าหลักหน่วย
ครับ อืม
หลักหน่วยมีสองหก
อืม
โอนหกเจ็ดสอง
อืม
หกเจ็ดสองแต่
ครับ
สามนี่ดับไปเครื่องหนึ่ง
อืม
หกก็ดับไปเครื่องหนึ่งแล้ว
อ่า
เลยเด่นเด่นสามเด่นสองตัวนี่
เอาเอาล่างมาดิพ่อวันนี้ให้เด่นคือเด่นสองหกสองเจ็ด
แมน
หกสองนี่ตัวกลับออน
แมนอ่อนหมู่นี่กับหมู่นี่ก็
สามหกสามเจ็ดกับออนให้ติดไว้อ่าเอาท่านผู้ชมล่าง
เอออ่อน คือหลายแท้อัน
อืมสามสามศูนย์
แต่ว่าให้ไล่ดิล่ะนี่ให้ไล่ให้ไล่เลยมาเรียกเอาเรียกเอาจังสี่สามห้าสามเจ็ด
สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด
สามแปด
เอาสามแปดเบาสิพ่อ
บ่
เอาสามเจ็ดคือบ่มีที่เขียนนี่คือมี
สามแปด
สามหกเบาตีเนี่ย
สามเจ็ดก็ดับพร้อม
สามหกเบา
อืม
สามหกก็บ่เอา
เอาสามเจ็ดคือเอาคือเห็นที่ขีดตัดดับคือเอา
จักมันมันมันไปเบิ่งสูตรเนี่ยมันก็มาแห้ง
อ่ะสะ
สามแปดคือบ่มี
สามหกนี่บเอามันมาตัดไป
มันก็มันก็เด่นจังซี่
เอาเน้นสาม
อืม
โอ้ยสามหนึ่งมากยากพ่อ
ที่ สามหนึ่งมันเป็นหนึ่งสามมันมายาก
เออหนึ่งสามมาอยากแต่ว่าสามหนึ่งมาได้
เออสามหนึ่งกับบ่มีบาดนี่
เอา เอาพอเขียนวันที่น้ำเนี่ยเนี่ยสิบสิบหก
โอ้บ่เขียนเลยเนาะโอ้
เออ
สามหานี่มั่นใจคักมันบ่พ่อ
สิบหก
จนได้เหมาลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่พอซักเด้อท่านผู้ชมสามห้า
ค่ะ
อืม
มั่นใจคักจนได้เหมาลอตเตอรี่ตัวเดียวเลยบ่กลับเลย
อืม เอาบาทนี้พี่น้อง
เสียดายแห้งเสียดายแห้งว่าหันโอ้
เอฟซีถาม
เสียดายหยัง
ของ ของเบาเฒ่าบ่มีเลย
เอ้ย
หกสามหกน่ะขามจังไดจังได้ขาม
บ่ได้บ่ได้มาหาพ่อตอนโค้งสุดท้ายที่จริงไง
จังเออจังไดจังขามบ่มันประกบกับขามแล้ว
มันประกบเขาอยู่หกสามนี่
เออหกสองหกสาม
ติดบนหกสองหกสาม
เออนั่นน่ะบ่มีเลย
งวดเก่า มีแต่สามหกนะพอเนาะ
เอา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 
เอา พี่น้องสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่า
แน่นอนเด้อแน่นอนเด้อนี่
ล่างนี่พ่อ
ตัวเดียว
นี่ชุดบนท่านผู้ชมชุดบนนะครับเต็มสูตรหกสองหกสามหกสี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสองแปดสามแปดสี่พ่อคัดเด่นมาให้คือสองหก
สองหกสองเจ็ด
สองเจ็ด นะครับถามาคือจะมาตกกับตัวนี้สองหกสองเจ็ด
อ่า
หกสองสามหกสามเจ็ดตัวร่องให้เน้นที่สองหกกับสองเจ็ด
นี่เท่านั้น เออ ขั้นกลับขึ้นมาตัวนี้
ครับ ล่างนะครับล่างวิ่งสาม
วิ่งสามตัวเดียวลูดลูดส่วนมากลูดเลย
สามศูนย์สามหนึ่ง สามห้าสามเจ็ดรูดสามเลย
ลูดสามเลยมันบ่หลายดอก
พอซักหยิบลอตเตอรี่ตัวนี้พี่น้องสามห้า
เก้าตัวเก้าตัวลูดเก้าตัว
มาบ่พ่อ
ลูดเก้าตัว
จังไหนงวดนี้มาบ่อัญญะบ่
สามสามบ่ต้องเอามามา ว่าหันกับศูนย์ตัวเดียวเนาะ ศูนย์ตัวเดียว
เออ เอาขอบคุณพอซักท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ว่านี่มันมันหลักสิบมันหลักสิบมันดีเนาะหลักสิบมันได้หนึ่ง
อืม ครับ
นี่มันก็เลยมาซ้อนกันสาม
อืม
สามตัวเดียวนี่
เอา วิ่งสาม
เออ วิ่งสามตัวเดียวหลักสิบสามหลักสิบพร้อม
ครับ
อ่าเฮ็ดเฮ็ดเลขพลาดเลยงวดว่าหัน
เอา มาครับพ่อ
แต่ประกบนี่มันก็เข้าแล้วนะ
มาบ่พ่อเต็มเต็มบ่
เต็มเต็มเลย
<laughs> เอาพ่อหันมาพี่บอก เอฟ ซี เลย <laughs> พอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณประสักครับผม เลขมาเหมือนเดิม
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อศักดิ์พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แต่ว่าแต่ว่าสิบนี่ว่าบ่จบบ่คือ
สวัสดีค่ะ